สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะ ตอนนี้ผมเห็นหลายๆคนนะประสบปัญหาเกี่ยวกับการเติมเงิน นะครับ เติมเงินไปแล้วไม่ได้ทองบ้าง ไม่ได้ของบ้างนะครับ ของไม่เข้าบ้าง อะไรต่างๆนานาเยอะแยะเลย แล้วก็ในส่วนของแพ็คสมติ ถ้าเราจะเติมเนี่ยมันคุ้มไหม นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่ง ที่เติม แพ็คสมติ แล้วก็เติมทั้งสองแพ็คเลยนะ ทั้งราคา สองเก้าเก้า แล้วก็ แปดเก้าเก้า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่าถ้าเกิดเราจะลงทุนกับเกมเนี่ยอยากเสียตังค์นะครับ เติมแพ็คไหนมันถึงจะคุ้มนะ ในส่วนของสมติ ว่าแล้วให้เราเข้าไปที่รูปกลวยนะครับ ถ้าเกิดเราอยากเติมแพ็คสมติ นะ ทีนี้พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยภารกิจของสมติ อันเนี้ยเป็นแพ็กเกจรายเดือนของเกมนะครับ จะมีทุกเดือน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดว่าไม่ทัน ไม่ได้เติมเดือนนี้ เดือนหน้าจะหายไปไม่ต้องกลัวนะครับ เดือนหน้าก็กลับมาใหม่แบบนี้แหละ แล้วเขาก็มีการเปลี่ยนของรางวัลนะครับ แต่เดิมเนี่ยมันจะมี เหล็กดำ ก็คือโลหะทมิฬเนี่ยอยู่ในนี้ด้วย แต่ตอนนี้เขาเอาออกไปแล้ว แล้วก็เอาของใหม่เข้ามาแทนที่ จะสังเกตว่ามันไม่มีเหล็กดำอยู่แล้วนะครับ ตอนผมเติมแพ็คแปดเก้าเก้ารอบนั้นนะได้เหล็กดำด้วย ตอนนี้ไม่มีแล้วเข้าออก แล้วในส่วนของล็อกอินประจำวันเขาก็เอา เหล็กดำออกเช่นกันนะโลหะทมิฬ อย่างวันที่สามเนี่ยถ้าเราล็อกอินเราจะได้โลหะทมิฬนะครับ แต่ตอนนี้มันถูกแทนที่ด้วยศิลาเวท ก็คือเขาเอาออกจากหน้าล็อกอินหมดเลย แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ กิจกรรมเจ็ดวันเนี่ยเขาก็เอาโลหะทมิฬออกเช่นกัน นะครับ ก็ไม่รู้ว่า จุดประสงค์ของเขาคืออะไรทำไมเขาเอาออกออกหมดเลย นะในส่วนที่แจกฟรี ทีเนี้ยผม ได้เติมไปนะครับทั้งแพ็คด้านบน แล้วก็แพ็คด้านล่าง เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการเติมแพ็คพวกนี้ ไม่ใช่ว่าพอเราจ่ายตังค์ปุ๊บเราจะได้รับของทั้งหมดเลยนะ ไม่ใช่นะครับ เราจะได้รับของก็ต่อเมื่อเราทำการ ท้าทายภารกิจพวกนี้สำเร็จ ตามที่เกมกำหนด ต่อให้คุณเสียตังค์แล้วคุณไม่ทำภารกิจอะไรเลยนะครับ คุณก็ไม่ได้รับของนะครับ คุณไม่สามารถกดรับของได้เลย เชื่อไหมว่าตอนแรกเนี่ย ตอนผมเติมทีแรกผมก็คิดแบบนั้นนะว่า เอ้ย ในเมื่อเราเสียตังค์แล้ว เราก็ต้องได้รับของทั้งหมดเลยสิในวันที่เราเสียตังค์ แต่พอเติมเข้าไปจริงๆนะครับ ไม่ใช่ ต้องไปไล่ทำภารกิจนะครับ ตามที่มันบอกในนี้เลย แล้วมันก็จะปลดล็อกให้เรารับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตามแต้มที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แต้มท้าทาย ถ้าเป็นคนที่เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นนะ ผมแนะนำให้เติมแพ็คแปดเก้าเก้านะครับ คือแพ็คสองเก้าเก้าเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นของที่เราสามารถหาได้ทั่วๆไปเลยนะ แต่ถ้าเรางบงบไม่ถึงแปดเก้าเก้าก็เติมสองเก้าเก้าก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราดีดงบไปถึงแปดเก้าเก้าเนี่ยแนะนำให้เติมแปดเก้าเก้า เราจะได้พลังรบที่สูงมากๆเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับเพราะเราจะได้ในส่วนของวัตถุดิบไปตีอาวุธฟ้าคราฟของฟ้านั่นเองนะเนี่ยในส่วนของสาม สี่ ห้าได้เกือบครบชุดเลยนะครับ อันนี้เอาไปตีอาวุธ อันนี้ตีเสื้อตีข้อมือตีรองเท้านะครับแล้วก็อันนี้ตีพวกเครื่องประดับ คือคุณเติมแพ็คนี้คุณจะได้ เกือบครบเซตเลยในส่วนของของฟ้าแล้วที่สำคัญนะครับเราจะได้ buff ที่อยู่ข้างล่างด้วยเห็นไหมครับมันจะเขียนว่า ได้ buff อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ buff ทองแดง buff อี เอ็กซ์ พี มันดียังไงสำหรับคนเริ่มต้นนะครับหนึ่งมันจะทำให้เวลเราก้าวกระโดดมาก เชื่อไหมว่าถ้าเราไปฟาร์มห้อง อี เอ็กซ์ พี ที่เป็นดันจตุรัสเวทมนต์ เราจะได้เกือบ รอบละ หนึ่งพัน เลยนะตอนหนึ่งตัวนะครับที่เราตีตีตายนะ รวม buff พวกนี้เข้าไปนะครับแล้วเรากินยาเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เข้าไปอีก ได้รอบละเกือบเกือบพันเลยนะ แล้วในส่วนของทองแดงถ้าเราไปฟาร์ม ทองแดงอย่างที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้นะครับ ที่ห้องเงินขาวหรือห้องทองคำแบบเนี้ยแต่ห้องเงินขาวอาจจะได้เยอะกว่าห้องทองคำนะ แล้วก็ drop ของมาทำตีอาวุธฟ้าเนี่ย เยอะมาก นะครับในส่วนของห้องทองคำกับห้องเงินขาวแล้วก็นะครับถ้าเราเติมแพ็คแปดเก้าเก้าเนี่ยเราจะ ตั้งตัวได้เลย ถ้าเราขยันทำภารกิจนะครับแป๊บเดียวเวลสี่สิบแล้วก็ไม่ไม่สี่สิบก้องแก๊งนะครับสี่สิบแบบแข็งแกร่ง คือพร้อมไปลุยในภารกิจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตีบอสนะถ้าเราอยู่ใน clan นะมี clan มันก็จะมีบอสบอส clan อีก นะบอสกิล หรือแม้แต่ลงจู่โจมบอสนะครับ raid จู่โจมบอสอะไรแบบนี้เราก็จะไปได้ นะครับก็จะหาของมาได้เพิ่มเติมเรื่อยๆ ในส่วนของแพ็คแปดเก้าเก้าเนี่ยผมแนะนำเลย แล้วก็มีอีกหลายคนนะครับที่เติมเงินแล้วทองไม่เข้า จริงๆอ่ะเวลาเราเติมนะครับ เนี่ยเวลาเราเข้ามาในตะกร้า วันก่อนผมก็เติมทองไป นะแพ็ค เนี่ยแพ็คนี้นะครับผมเติมแพ็คนี้ไป ผมก็หาไม่เจอนะทีแรกว่าเอ๊ะทำไมเติมแล้วทองไม่เข้าจริงๆมันจะมาอยู่ในคลังนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เราต้องคลิกในคลังนะนี่ พอเราเติมไม่ว่าของอะไรก็ตามนะครับมันจะเข้ามาอยู่ในคลังตรงนี้ให้เราเข้ามากดรับของที่นี่นะครับ ทุกอย่างเลยมันจะอยู่ในนี้ แต่ถ้าเราเติมแพ็ค สิบสี่ วันนะครับ เราจะต้องเข้ามากดรับที่แพ็กเกจรายวันหน้านี้นะ ต้องเข้ามากดรับทุกวันนะครับ หลังมันรีเซ็ต มันจะมี cooldown ให้อยู่นะ ถ้าเราไม่กดรับ ก็คือของในวันนั้นเราก็คือจะไม่ได้รับเลย อ่ะ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ทาง ทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยได้ประกาศออกมาหน้าเพจของเขาแล้วนะว่า ต่อไปนี้นะครับ เวลาเติมตังเขาแนะนำเราเลยนะ ให้เราไปเติมในเวอร์ชั่นของ พี ซี ตัวเกมที่เป็นเวอร์ชั่นของ พี ซี นะครับ หรือตัวเกมที่อยู่ในโปรแกรมจำลองนะครับ พวก BlueStacks พวก Nox พวก แอล ดี Player นะครับ ให้เติมในนั้น หรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือในโทรศัพท์มือถือ แต่ในส่วนของช่องทาง Steam เนี่ย เขาบอกเลยว่าเขาจะยกเลิกขายของบางอย่างใน Steam แล้วก็ของที่เขายกเลิกไปสามารถหาซื้อได้ในเวอร์ชั่นของ mobile คอม หรือโปรแกรมจำลอง แล้วเวลาเติมเงินเนี่ย ผมไม่เคยเติม เอ่อ เติมใน Steam นะ ถึงผมจะเล่นใน Steam ก็ตาม เพราะผมดู ดูแล้วมันยุ่งยาก ผมเนี่ยออกจากเกมแล้วก็ไปเติมในโปรแกรมจำลองนะครับ ตัวนั้นมันจะเป็นไม่ใช่ตัวเลขดอลลาร์นะ เป็นเลข เป็นค่าเงินไทยเลย มันง่ายนะครับ เวลาเราดู อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไอ้แพ็คซามาติเนี่ย ถ้าเติมให้เติมตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับ ที่มันเข้า เพราะไอ้ buff อี เอ็กซ์ พี กับ buff ทองแดงเนี่ย มันนับตามเวลาที่เหลืออยู่ สมมุติว่าแพ็คเนี้ยมันเข้ามาได้ สิบ วันแล้ว แล้วเราเพิ่งเติมวันที่ สิบเอ็ด ไอ้ buff อี เอ็กซ์ พี กับ buff ทองแดงมันจะถูกหักออกไป สิบ วันเลยนะครับ มันจะเหลือแค่ระยะเวลาที่เหลืออยู่ของแพ็คนี้ ไม่ใช่ว่ามันจะย้อนหลังให้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเติมให้เราตัดสินใจเติมตั้งแต่วันแรกที่มันเข้าหรือวันที่สองนะครับ ไม่ควรเกินนี้ ไม่งั้นเราจะเสียเปรียบมันนะครับ มันไม่ได้ย้อนหลังอะไรให้เรานะครับ ในส่วนของบัฟ โอเค สำหรับในเรื่องของการเติมเงิน แล้วก็ซื้อแพ็คสมติก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย